สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่สู่ช่องนานาต่างๆของเราอีกครั้งนะครับ ในคลิปนี้เราจะนำท่านมายัง บ้านกร่างแคมป์นะครับ ขณะนี้น้ำนะครับกำลังตากแดดรอหากินปลา เป็นป่าร่ม เราเพิ่งผ่านด่านเข้ามานะครับณจุดนี้จะเป็นจุดที่เรา จะสามารถเข้ามาตั้งแคมป์หรือเดินชม ธรรมชาติ อาจจะมีเส้นทางเดินธรรมชาติ มีจุดถ่ายรูปนกถ่ายรูปสัตว์ป่าธรรมชาตินะครับ แล้วก็จุดกางเต็นท์ก็จะมีนกเงือก มีเสือดำ มีเสือดาวใช่ไหมมี มีค่างแว่น มีชะนีมือขาว มีกวาง เก้งอะไรพวกนี้ครับ มีช้างด้วยนะครับ ท่านที่ชื่นชมธรรมชาติก็ แนะนำเลยครับ เมื่อกี้ เราเพิ่งผ่านด่านเข้ามา แล้วก็จะถ่ายให้ท่านดู ทิวทัศน์ตามริมทางนะครับ ทางก็จะคดเคี้ยวลาดชันบ้าง เป็นระยะระยะนะครับ แต่ว่าทางดีตลอดเส้นทางนะครับ เป็นทางลาดยางจนถึงบ้านกร่างแคมป์เลย บรรยากาศขณะนี้ก็ สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบสองนาทีนะครับ ก็ใกล้ใกล้จะเที่ยงแล้ว เราอยู่บนรถ ขับรถชม วิวทิวทัศน์ไปเรื่อยๆนะครับ จนถึงจะจะจนถึงบ้านกร่างแคมป์นะครับ ไม่รู้ว่าระหว่างทางเราจะเจออะไร ดีๆหรือเปล่านะครับ เรามาดูขนาดกันก่อนครับ ขนาด ใหญ่มาก ขนาดนี้เลย บอลยักษ์ โอ้ลำใหญ่มาก โอ้ตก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  อืม ใหญ่ขนาดนี้
มีสองเมตรบวก
ใช่ ใหญ่มาก นี่คือนกกาน้ำนะครับ กำลังเฝ้าจับกินปลาอยู่ นกกาน้ำเป็นนกไม่กลัวแดดนะครับ แดดร้อนแค่ไหนก็เฝ้าปลาได้ เอา ลืมกดอัด ทำไม อันนี้เราก็จอดอ่าถ่าย นกกาน้ำนะครับกำลังตากแดดรอหากินปลาอยู่ นะครับ ที่โป่งอ่าสัตว์แห่งหนึ่งนะครับ ก่อนถึงบ้านกร่างแคมป์ ครับตอนนี้เรามาถึง บ้านกร่างแคมป์แล้วนะครับ เราก็นำท่านมายังเส้นทางศึกษาธรรมชาตินะครับ ลำธารต้นแม่น้ำปราณนะครับ เราก็นำท่านไปดูเลยครับว่าไม่รู้ว่าข้างในจะมียังไงบ้างนะครับ ตามมาเลยครับ ก็จะมีอะไร มีป่ารุ่นสอง มี ผลจากการสัมปทานป่าไม้ ป่าต้นน้ำปราณบุรี เถาวัลย์ พุพร โอ้รากมหัศจรรย์ ป่าดิบชื้น ต้นพระเจ้าห้าพระองค์นะต้นใหญ่มาก เคยไปดูมาแล้วครั้งหนึ่งใช่ไหมต้นพระเจ้าห้าพระองค์ขนาดนี้เลย ตอนนี้ก็ต้องเดินอย่างระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่า เราอาจจะลื่น เกิดอุบัติเหตุได้นะครับ อ่าตามมาครับ ได้ยินเสียงน้ำ ร่มรื่นมากเลยครับ ขณะนี้ก็จะมีลำธาร มีน้ำไหลอยู่ตลอดเวลานะครับ มีปลาด้วยปลาเนี่ยเนี่ยเนี่ยปลา น่าจะเป็นน่าจะเป็นปลาพวง ปลาพวงหิน เนี่ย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 เป็นพวงเลยเนี่ย ปลาพวงหิน เวลาถ่ายปลาละอ่าเรายกเงี้ยเออ อืม นะปลาพวงหิน นี่ จับแดกหมด เออ
น้ำมันไม่ขึ้น
เป็นไงบ้างครับเห็นบรรยากาศ สงบร่มรื่นดีไหม
ดีครับ
เราก็จะเดินข้าม แนวก้อนหินนี้ไปยังเส้นทางธรรมชาตินะครับเราจะเดินข้ามไปก็โชคดีที่มีแนวก้อนหินเราก็ไม่ต้องลุยน้ำนะครับ มาครับมา
โอ้โห
ยังไง
ร่วงไปแล้ว
นะ
<laughs> ร่วงไปแล้ว
ยังไงเรา ขึ้นไปข้างบนใช่ไหม อ่าตามมาครับตามมา อ่าไปกันต่อครับ เออเราเจออะไรดีนี่ ดูเขาขึ้นมาได้ยังไง หอยครับหอย เอ่อ ไม่ใช่หอยตายนะครับเขามีตัวอยู่ เขามีตัวอยู่ ผมขึ้นมานอนเอ้ย อะไรแมงมุมใช่ไหม
ใช่ มันสีแดง
ไหนนี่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  นี่นี่นี่เลยนี่เลย นี่นี่นี่ นี่ แมงมุมขายาว นี่ไม่มีไม่ได้เอาเลนส์มาโครมาด้วยนะ
มันสีแดง
ใช่ เราถ่ายใกล้ๆได้เท่าไหร่เดี๋ยวนะมึงดิ
มันผีเสื้อมาอีก แมงแมงเท่าไหร่
เป็นแมงหรือเป็นแมลง
ไม่รู้อะมีหก
สรุปเป็นแมงหรือเป็นแมลง
ไม่รู้มีหกกับแปดอะเขาเรียกอะไร
อืม ดูในกล้องนี้
เฮ้ยตกลงมันมีแปดขาหรือหกขากันแน่
อืม
เออ ทำไมมันมีหกอ่ะ ทำไมด้านข้างมันมีสามสี่ขาจริงๆมันต้องมีแปดดิ หนึ่งสองสามสี่ ซ้ายสี่ข้างก็ต้องอีกสองเนี่ยมันขามันหายไปเนี่ย
ต้องค้าง
ใช่ไหม ขามันหายไป จริงๆมันต้องมีแปดดิ แต่นี่มันเหลือหกทำไมด้านข้างมันมีสองอันสองขา แต่ฝั่งนั้นมันมีสี่ฝั่งซ้ายมีสี่
อืม เวลาใส่ก็เอาคลิปนี้ใส่แทนนะ อืม
ดูดิ
อืม อืม อันนี้อ่าเป็นแมลงมุมอีกชนิดหนึ่งนะครับ
มันเจอเจอเหยื่อ
นี่กำลังกิน กำลังกินเหยื่อพอดีโฟกัสไม่ได้แป๊บนึง
ไอ้ตัวนี้เก่งเลยนะเนี่ย
นะ
เก่งเลยจับเหยื่อตัวเบ้อเริ่มเลย
เฮ้ย
ไม่โฟกัส
เดี๋ยวเดี๋ยวโฟกัสไม่ได้เหรออยู่ไหนอะตัวมันนะอ๋อเจอแล้วเจอแล้วโอเคนี่จะเป็นแมลงมุมอ่าเหมือนมันมีเขานะเป็นแมลงมุมที่มีเขา
เท่จัดเลยตัวเนี้ย
ลมพัดเอ่อจริงกล้องเราไม่ได้ไหวนะครับแต่ลมพัดเสียงชะนีเสียงชะนีร้องภาคหน่อย
คันนี้ร้องหาผัวแล้วนะครับ วับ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 
เขาบอกว่า อ่า มีร้องสองอย่าง
อืม
อย่างหนึ่งคือมันเหงา
อืม
มันเหงา
อย่างที่สองอ่า แสดงอาณาเขต
อ๋อ
จะมีไหมพื้นแถวนี้เป็นพื้นสมัยก่อนเป็นพื้นที่สัมปทานนะคนนี้
อุ๊ยอุ๊ย
ให้สัมปทานป่าไม้ใช่ไหมล่ะ
แล้วแล้วตอนนี้เป็นป่ารุ่นสอง
อืม
ซึ่งรุ่นเก่ามันมันไม่มีแล้ว
ตรงนี้แหละข้างหน้านี้เราจะต้องโดนน้ำอ่ะอืม
เห็ด
เห็ดใช่ป่ะ
อืม
เออมีความสงสัยใช่ไหมอืมด้วยเหรอ <laughs> โอ้ยสวยทิ้งทิ้งอ่ะเนี่ยเนี่ยผีเสื้อสวยมากเอ้ยไม่ใช่ไอ้กิ้งกือ เราก็จะ มาถึงอีกลำธารเดิมนะครับมันก็วนโค้งมา เราก็ต้องข้ามลำธารนี้ไปก่อน นะครับ มาช่างภาพมาระวังลื่นนะครับช่างภาพ มือกล้องของเรา ใส่เกิบแตะนะครับ
รอดอยู่นะครับ
รอดอยู่รอดอยู่ เมื่อกี้เราได้กลิ่นสาบอะไรสักอย่างหนึ่งใช่ไหม ไม่รู้ว่ากลิ่นอะไร กลิ่นเหมือนขี้ค้างคาวกลิ่นเหมือน อาจจะเป็นกลิ่นชะนี หรือกลิ่นข้าง
ครับ
กินแบบนี้คล้ายๆกับงู
หรือไม่ก็ งูเหลือมใช่ไหม
โอ้โหงั้นรีบไปเลยครับ
<laughs> แต่งูเหลือมมันก็อยู่อย่างนี้แหละในน้ำ
แต่ไม่ค่อยถูกกับงูเลย
นะ ไม่กลิ่นมันจะแรงมากกลิ่นงูเหลือมอ่ะ
คล้ายๆงูเหลือม
ใช่กลิ่นแรงมากนะงูเหลือม
โอ้ บ๊ายบายครับ
ไม่เป็นไรช่วยกันได้อยู่ช่วยกันทำอยู่
ช่วยให้มันอิ่มขึ้น
ไม่ก็อยู่ต้องสามคนไงมันรับขิงคนเดียวอยู่แล้ว
สองคนก็วิ่งไปช่วย
สองคนก็วิ่งตะลีตะเหลือก
เออวิ่งไปเรียกให้ชาวบ้านมาช่วย
วิ่งวิ่งไปเรียกชาวบ้านมาช่วย
เที่ยววิ่งให้เรียกคนมาถ่ายรูป
ใช่เรียกคนมาถ่ายรูป กลับมากลับมาขิงอยู่ในท้องแล้ว
คือที่ช่วงนี้ไม่ต้องไปเที่ยวก็ได้สลับกันไปเรื่อย